But sort of loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Lucio Channel นะ วันนี้ผมจะมารีวิว Mod Minecraft นะครับผม เอ่อ mod ตัวนี้จะเป็นแบบ เอ่อ เอฟเฟกต์ดาบนะ ผมก็เพิ่งโหลดมา ทุกๆคลิปของผมจะไม่มีสคริปต์นะ โอเค แต่ขออนุญาตเตรียมของครบเรียบร้อย มา โอเค พูดด้นสดตลอด อ้าวดาบที่เพิ่มเข้ามานะครับผม ขาดดาบนี้มา นี่ดาบที่เพิ่มเข้ามา คราฟจาก redstone หินกันโลก แล้วก็พวกนี้นะครับ ผมก็ ไม่รู้จะเรียกอะไรเหมือนกัน นี่ดาบ obsidian แล้วก็อันนี้นะครับอีกสองดาบนะครับ ขาดไฟดาบลาวา แล้วก็ ดาบเนื้อสัตว์ แล้วก็ดาบขนแกะ โอเค มาขอคัด เรามาทดสอบความแรงของดาบ โอเค ขออนุญาตตัดแป๊บเดียว โอเค ขาดดาบอะไรบ้างล่ะ อืม ไม่ไหนล่ะ ขออนุญาตหาสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะตัดมาให้ชมอีกทีนึง โอเคนะครับผม วันนี้นะ ไอ้นะครับที่ตะกี้เตรียมของไม่ครบนะ โอเค เราจะมาดูเอฟเฟกต์ของดาบ แต่ละเล่มกันก่อนเลยนะครับ เริ่มแรก ไฟเนี่ยครับจะเพิ่มคุณสมบัติในนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันเพิ่มอะไรตีติดไฟหรือเปล่า โอเค อันนี้จะเห็นผลในตอน Survivor นะครับ จะเป็นการเพิ่มเลือด เนี่ยจะเพิ่มเลือดแต่ไม่เยอะ แต่ไม่เยอะเท่าหินแก๊สโลกนะ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะ อันนี้ทำให้วิ่งไวขึ้น ส่วนดาบนี้จะมองเห็นในตอนกลางคืนนะครับ ส่วนสองดาบนี้ ไม่มีอะไรพิเศษ โอเค ผู้ทดลองของเราวันนี้แขกรับเชิญซอมบี้พิกแมนนะ อ่า อ่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปรับก่อน มามา เมื่อกี้ปิดโหมดซอมบี้ไป อ่า มาละ ดาบเนื้อนะครับ นี่คือดาบที่ทำจากเนื้อหมูนะครับ สองทีนะ สามทีละ สี่ทีละ ห้าทีละ หกทีละ เจ็ดทีละ ไม่ไม่ขออนุญาตนับแล้วกันน่าจะนานอยู่แหละ ก็ตีความได้ว่าสิบกว่าครั้ง แบบนี้แก ก็ประมาณอยู่ประมาณเก้าครั้ง ง่ายนะครับเอฟเฟกต์โผล่มาแล้ว โอ้ย ตีลมไปเยอะขอไปด้วย โอเค อันนี้คือไม่ต่างกันเลยนะครับ อันนี้อยู่ประมาณ แปดเก้าครั้ง โอเค เราลองดาบเรนโบว์ดูสิ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนเนาะ โอเค โอ้โห อันนี้ก็ตายยากใช้ได้นะครับผม แล้วมันก็ไม่มีอะไรที่ว่าแรงขึ้นเลยนอกจากเอฟเฟกต์ของดาบ แต่ละเล่มนะครับที่ผมรีวิวไปช่วงแรก ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบใจนะครับ ฝากกด sub กด Like กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อกำลังใจของผมนะ ในคลิปต่อไปนะครับส่วน Battle Day นะครับ กับคลิปสอน intro นะกำลังจะมาแน่นอนนะครับขอเวลาตัดต่อแป๊บเดียว โอเคเพราะว่าคลิปสอน intro มันต้องทำในคอมนะครับ ส่วน Battle Bay นี่ก็ขอแบบ ขอเวลาตัดต่ออีกสักนิดนึง โอเค เออเดี๋ยวครั้งต่อไปจะหา mod ที่ดีกว่านี้ให้นะครับ mod นี้มันก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ ไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่ ผมเพิ่งก็มารู้เหมือนกันทีหลังจะมาศึกษาไว้ก่อนดีกว่า โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
A soldier I will be, I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything I have? And I.